สวัสดีครับ อยู่กับผมนะครับหนุ่มอีสาน นี่ครับ วันนี้เรามาปลูกพริกกันนะครับพริกเป็นพริกกะเหลียงเมืองกาลนะครับ นี่ครับ ปลูกเสร็จแล้วนะครับนี่ครับ ปลูกวันที่ห้านะครับห้าธันวาวันพ่อแห่งชาตินะครับ สองพันห้าร้อยหกสิบสี่นะครับในนี้เราลงด้วยกัน หนึ่งพัน ต้นนะครับ นะครับ นี่ นี่แปลงเล็กครับ นี่แปลงเล็กเดินมาดูมาดูทางนี้ครับ แปลงใหญ่นะครับ นะครับ นี่แปลงใหญ่นะครับ นี่ครับ ข้างๆเราก็มีผักด้วยนะครับ นี่ ใครสนใจผักนะครับ สั่งได้นะฮะ เป็นกวางตุ้งนะครับ ไม่ใช่กวางตุ้ง ผักกวางตุ้ง ผักคะน้านะครับ คะน้าก็มี เป็นกวางตุ้งฮ่องเต้ก็มีนะครับ กวางตุ้งฮ่องเต้ นี่ นี่ครับ กวางตุ้งฮ่องเต้ฮะ งามๆ อันนี้คือ พนักงานนะครับ สองสิงห์ พี่น้องนะครับ นี่ อันนี้กวางตุ้งฮ่องเต้นะครับ อันนี้คือคณะรุ่นใหม่นะครับกำลังบ่ง นี่ครับ คือพนักงานเล่นน้ำนะครับ พนักงานเล่นน้ำ อันนี้ก็พนักงานเล่นน้ำเหมือนกันครับ ไอ้ควายยาง สิหมื่น ชอบแล้วก็กดไลค์กดติดตาม ให้ผมนะครับ หนุ่มอีสานชาแนล ขอบคุณครับ แก้ว